โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากำลังอยู่กับช่อง ทุกคนก็ไม่ต้องลุ้นหรอกว่าช่องอะไร นั่นแหละ โอเค วันนี้เราจะมารีวิวปืนในวัยเด็กกัน นั่นเอง ซึ่งมันจะมีตั้งแต่ ไอ้นั่นตั้งแต่ใหม่สุดไปถึงเก่าสุด โอเค เราจะให้น้องรีวิว โอเคนี่ครับ น้องผมที่จะมารีวิว สวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละ แล้วเพื่อนนภัสมีเพื่อนกี่คนฮะบอกเขาไปดิ
หลายคนเลยแต่ว่าเพื่อนรักมี2 คน
โอ้โห เช็ดเค
เพื่อนรักมีมะเขือ
แล้ว ถ้าเพื่อนผมดูคลิปตอนนี้อยู่ก็ ช่วยกดไลค์ให้ด้วย <laughs> โอเค
แต่ถ้าเพื่อนหนูดู
เราจะไปรีวิวกันเลย แต่ว่าทุกคนตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ ไฟฉายนี่มาได้ไง
อันนี้ทุกคนอันนี้มันคือวาร์ปมาเองเลยนะคะทุกคน
อันนี้ไฟฉายวาร์ปมาเองเลย
นี่ทุกคนวาร์ปมาเองเลยสีเจ๋วแจ๋วมากเลย
นภัสเราจะเริ่มตั้งแต่ใหม่สุดหรือเก่าสุดก่อน
เป็นใหม่สุดดีกว่าเฮ้ยเอาเก่าสุดไหมเก่าสุดดีกว่า
เอาเก่าสุดเก่าสุดก่อนเก่าสุด
อ่ะทุกคนเก่าสุดดูดิ เก่ามาก
เก่าสุด เก่าสุดมาเลยอะตั้งแต่แบบไอ อันนี้ยุคอะไรแล้วเนี่ย
ยุคป .1 ปะ
อันนี้เป็นปืนที่
ยุคป.1
ยุคป.1 เลยนะ
เนี่ยทุกคนแต่ก็ใช้ได้
นี่ เป็นปืนกล
อ่ะทุกคนเดี๋ยวลองให้ดู นี่มันจะหมุนนะ
นี่ ตรงนี้เป็นกระสุนปืนแต่กระสุนปืนไม่มีวันหมด เพราะอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคเราไปรีวิวปืนต่อไปเลย
จะเอาทำแบบนี้จะเยอะเอาปืนนี่เลยค่ะ
วางไว้ ปืน sniper
ว้าวอันนี้มัน
มันเป็นปืนแบบชักยิงนะ
ถอดได้ด้วยนะคะทุกคน
แต่ว่าถ้าเราชักแล้วเรากดยิงเนี่ย มันจะเสียงดังหน่อยนะครับ
ทุกคนฟังนะ
ฟังเสียงฟังเสียง ทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่าอ่ะยิงอีกทียิงอีกที
ยิงใกล้นี่เลย
ยิงนภัสยิงใส่คนดูดิ ได้ยินหรือเปล่าถ้าไม่ได้ยินก็คือหูหนวกนะหูหนวกนะครับ <laughs> แต่ว่าปืนนี้มันถอดได้นะ
แต่ว่า ถอดไหม
ลองถอด
เอ้ย
นี่ถอดก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
ถอดแบบเท่ๆ นะคะทุกคน
อันนี้ เป็นลำกล้องชึบอู้ สองคน โอเคส่วนปืนนี้นะถ้าเราถอดไอ้นั่นไปแล้วอะ
เดี๋ยว มันก็จะเท่
ถ้าเราถอดไอ้กล้องข้างบนไปแล้วมันก็จะกลายเป็นปืนซองควงเอาถือให้คุณดูหน่อยดิปืนเต็มๆอะ นี่ซองควง แต่ถ้าใส่ลำกล้องไปมันก็จะกลายเป็น
เหมือนเดิม
sniper นั่นเอง
ใช่ไหมวะ
โอเค
น่าจะใช่แล้วมั้ง
แล้วส่วน
ใส่แล้ว
พืกปืนที่แบบชักยิงอะไรแบบนี้ ส่วนเพือกปืนที่ชักยิงอะไรแบบนี้เนี่ย เพื่อกระสุนเพื่อกระสุนเราจะไม่แนะนำนะ
ทุกคนค่ะ ใช่ค่ะมันจะแรงมาก ทุกคนเรามีอะไรจะบอกนะ
อันนี้มันเป็นแบบ
เราใส่เป็นแล้วอะ
มันเป็นเพือกปืนกระสุนกลมนะอันนี้
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวทุกคนอ่านส่งให้เขาดู
นี่ส่องได้ แล้วก็พอเราส่องแล้วเราล็อกเป้ายิงหัวแล้วอ่ะ
นี
แล้วก็จะยิงหัวคนอื่นอย่างอายุโอเค
่ ใช่ค่ะ
ลากหัวคมๆ
อย่าง
เช็ด ต่อไปอันนี้มันเป็นปืนแนวเกมนะ
ต่อไป ชักยัง จะชักก่อนนะคะทุกคน
ชักอันนี้เป็นปืนแนวชักนะ
เวลาชัก ใช่แต่ว่าอันนี้ชักง่ายนะอันนี้ชักง่ายมาก
อันนี้ชักง่ายมากส่วนอันนี้มัน
ชักยาก
ชักยากนิดหนึ่งนะแต่ว่าเป็นผมนี่ระดับเสียแล้ว
เอามาทุกคนฟังเสียง น้อยมาก
เอ้ยให้ทุกคนฟังเสียงอีกทีย้ำอีกทีย้ำอีกที
ได้
อ่ะ
ไม่ได้ขอชักก่อนพี่ชักไม่ออก
โอ้เช็ดเค โอเคทุกคนตอนนี้ผมให้ชักให้น้องแล้ว
3 2อ่ะฟังเสียงฟังเลย
เอาฟังเสียง เป็นไง
มาทุกคนอันนี้
เราอันนี้เป็นแบบโอ้โหปืน M4 อันนี้เป็นยุคแบบสงครามโลกเลยนะเนี่ย
ใหม่มาก ใหม่ ใหม่มากเลยทุกคน นะดู3น้อง แล้ว
นี่เป็นไง
แถมยังมีอะไรตรงนี้ด้วยนะมีด
มีด
เนี่ยทุกคน
มีดพอกระสุนเราหมดอะแล้วก็เอามีดทำแบบนี้แล้วเราก็พุ่งไปหาคนแล้วก็ฟันมันเลยอะ
แต่ว่าหนูชอบทำแบบนี้มากเลยอะทุกคน
แนวซุ่มยิง แต่ว่ามีดมันจะไม่บินก่อนเหรอ
<laughs>
<laughs>
ทุกคนอย่าล้อกันเล่นเลยนะ
เอ้ยแล้ว
ทุกคนมีกล้องด้วยนะ
มีกล้องด้วย
แต่ว่า
แต่ว่ากล้องเนี่ยกล้องอันนี้กล้องแบบนี้มันจะส่องไม่ได้นะ มันเป็นแบบของเล่นไว้ให้เด็ก
เฮ้ยมันเหมือนต้องเห็นนิดนึงอะต้องเห็นนิดนึงอะ
ส่องเห็นแต่ดำๆ นี่นะครับเป็นแบบยิง
ดีด้วยค่ะ
แต่ว่าตอนแรกผมนึกว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบ magazine ซะอีกนะแต่ว่ามันไม่มี magazine เฮ้ย นี่แกจะรีวิวไฟฉายหรือไงเนี่ย โอเคไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วอ่ะไม่รู้แล้วอ่ะทุกคนครับผมลืมไปเลยว่าไอตรงเนี้ยไอตรงลำกล้องหน้าเนี่ยถ้าเรากดยิงอ่ะมันจะมีลำแสงเว้ย เนี่ยลำแสง มันมาจากไอตัวกล้องนะเนี่ยเดี๋ยวมันมาจากไอตัวกล้อง นี่ยิงพอยิงแล้วมีแสงนะ
ทุกคน
เนี่ยพอยิงแล้วมันมีแสง
เฮ้ยจริงมาดูดิ
เออ
ทุกคนดูดิ
มันมีแสงจริงแสงมันเหมือนเป็นปืนของ FBI อ่ะ
ทุกคนดู
มันเหมือนแบบเป็นปืนล็อกเป้าอ่ะ
เนี่ยพี่นิกลองดูดิพี่นิกอะไรเงี้ยที่
เออเออ เออ โอเคพอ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 ก่อน
จะเห็นแสงมัน
เราไม่รู้ว่าเราจะรีวิวอะไรแล้วเพราะปืนเราน้อยอ่ะ เออ หรือว่าเราจะรีวิวไฟฉายดีวะ ไม่รู้แหละ <laughs> โอเคทุกคน
อ่ะเดี๋ยวทุกคนเราไปคิดก่อนนะว่าจะลงอะไรดีรอ
โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วย คอมเมนต์อะไรก็ได้ แต่ว่าคอมเมนต์ว่าอะไรดีวะ ฮะ คอมเมนต์ว่าอะไรดี
ไม่รู้เหมือนกันอะ
เออ คอมเมนต์ว่าอะไรดีวะ
คอมเมนต์
ไม่ได้แล้ว คลิปนี้มันจะยาวเกินไป คอมเมนต์ว่า เออ เออ
ก็จะตามมาแล้วนะ
เออ คอมเมนต์ว่า เออ เป็นกำลังใจ โอเค แค่นี้แหละ ไป